งาน Thailand Biennale ที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญ เพราะว่าเป็นงานระดับโลกที่มาจัดในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาเองได้รับเกียรติจากทางรัฐบาลให้เป็นหนึ่งใน3เมืองศิลปะของประเทศไทย ก็มีจังหวัดกระบี่ จังหวัดเชียงราย แล้วก็จังหวัดนครราชสีมา นครราชสีมาเนี่ย เป็นเมืองศิลปะ แล้วก็สามารถจัดงานศิลปะใหญ่ๆ อย่าง Thailand Biennale เนี่ยซึ่งเป็นงานระดับโลกได้ดีอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย เป็นโอกาสที่จะประกาศให้ทราบถึงศักยภาพของจังหวัดนครราชสีมาในเรื่องของศิลปกรรมครับ จังหวัดนครราชสีมาทุกภาคส่วนต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยกัน ทั้งในเรื่องของการที่จะสร้างสรรค์งานศิลปะให้พี่น้องทั่วโลกแล้วก็คนไทยที่มาจากพื้นที่อื่นๆได้เห็น งาน Thailand Biennale ที่จัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยทางจังหวัดเองเนี่ยไม่ใช่เป็นงานแสดงเฉพาะงานศิลปะของศิลปินที่เราเชื้อเชิญมาแสดงในพื้นที่เราเท่านั้นทางจังหวัดนครราชสีมาได้ขอเชิญชวนให้ชุมชนต่างๆ ให้ท้องถิ่นต่างๆ จัดแสดงงานศิลปะของตัวเองขึ้นในพื้นที่ด้วย
ส่วนในเรื่องของประชาชนคนโคราชทั้งหลายที่จะต้องเตรียมตัวในการที่เราจะตั้งรับงานนี้ให้เป็นอย่างดี เนื่องจากว่าเป็นหน้าเป็นตาเราเป็นตัวแทนในระดับประเทศ เราเป็นตัวแทนสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นการที่เราได้เกียรติครั้งนี้ถือว่าเป็นความสำคัญ
แต่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเราพูดอยู่เสมอว่าเรามีความพร้อมในหลาย ๆ เรื่องนะฮะประเด็นที่หนึ่งคือเรื่อง ต้นทุนทางธรรมชาติ คนที่มาจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยสามารถที่จะไปท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เขาใหญ่วังน้ำเขียวนะครับแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณสถาน ไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินพิมาย แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นหอศิลป์ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมวัดวาอารามต่างๆเรือนโคราชหรือว่าผ้าไหมต่างๆเนี่ยเป็นต้นทุนที่สำคัญของเราคือเป็นต้นทุนทางด้านวัฒนธรรม และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นต้นทุนทางด้านสังคม คือคนนครราชสีมามีความรักสมัครสมาน และก็มีความอบอ้อมอารี เพราะฉะนั้นทั้ง3ต้นทุนคือไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางธรรมชาติ ต้นทุนทางวัฒนธรรม และต้นทุนทางสังคมทำให้จังหวัดนครราชสีมาได้รับการคัดเลือกเป็นจังหวัดจัดงาน Thailand Biennale ในครั้งนี้
ภาพรวมในเรื่องทางเศรษฐกิจนะครับ ตัวหอการค้าเองเนี่ยก็ดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจอยู่แล้ว ในด้านเศรษฐกิจผมว่าในทุกธุรกิจที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวหรือธุรกิจแม้แต่ที่จะเป็นในเรื่องของการค้าการลงทุนก็ดี อันนี้เราตื่นตัวมากนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะร่วมด้วยกับงานของ Thailand Biennale เป็นอย่างดี เพราะเราถือว่าเป็นโอกาสดีที่ ชาวไทยชาวต่างชาติทั้งหลายจากทั่วโลกจะได้เดินทางเข้ามา สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการโชว์ออกของความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะ
ในช่วงจัดงาน Thailand Biennale นั้น อยากเชิญชวนพี่น้องชาวนครราชสีมาได้เป็นเจ้าบ้านที่ดี ในการให้การต้อนรับขับสู้แขกเหรื่อที่มาดูงาน Thailand Biennale ทั้งบางส่วนที่เราจะต้องเชื้อเชิญท่านเหล่านั้นมาเป็นไกด์อาสาไกด์ท้องถิ่นในการให้ความรู้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมงาน Thailand Biennale ก็จะมีใช้ไกด์ท้องถิ่นที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆสถานที่ที่จัดแสดงงานศิลปะ แล้วในขณะเดียวกันพี่น้องทุกภาคส่วนก็จะต้องช่วยกันเป็นคนต้อนรับ เพราะว่านักท่องเที่ยวที่มาก็คงไม่ดูเฉพาะเรื่องงานศิลป์ก็คงจะไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ของนครราชสีมา พวกเราชาวนครราชสีมาก็จะต้องร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยือนบ้านเราให้ได้มีความประทับใจแล้วก็มีความสุข ให้เขาประทับใจแล้วอยากกลับมานครราชสีมาในโอกาสอื่นๆอีก เราร่วมกันจะเป็นเจ้าภาพที่ดีครับ
Thailand Biennale โคราช 2021 เราพร้อมเผยโฉม แล้วก็สร้างมิติใหม่ของจังหวัดนครราชสีมาให้กับทุกท่านได้พบเจอครับ
ชาวนครราชสีมาพร้อมแล้วสำหรับ Thailand Biennale 2021
มาร่วมกันเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีกันเถอะ